ผมสวัสดีครับ
ยอดธง
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ ที่เดิม
อยู่เชียงใหม่ครับ
ออกไปรอบนี้ไปซ้อมเชียงใหม่อีกแล้ว
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงให้มีมีอะไรที่เชียงใหม่เนี่ย
เอ่อพ่อไปพ่อไปทำงานกับน้ามนศักดิ์ครับ
อ๋อก็เลยไปซ้อมที่นู่น
ครับ
กี่วันซ้อมที่เชียงใหม่
ก็ไฟต์นี้ซ้อมมาเดือนกว่าๆครับ
เดินมากว่าวันนี้เจอกับเพชรวันชัยเคยเจอไหม
ไม่ใช่ ไม่เคยครับ
เราได้เปรียบอะไรเขาบ้างวันนี้คิดว่า
เออได้ความสูงครับ
ความสูงอาวุธอาวุธของเราเป็นยังไงมวยยังไง
เออเราดูบนเวทีครับ
รอครบเครื่องนะ
ครับ
เห็นไหมเพชรวันชัยเขายังไงมีมีอะไรเขามีหมัดมีศอก
ก็มีสีสองครับ
นะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณหกสิบเจ็ดหกสิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเก้าย่างยี่สิบครับ
ผลงานเป็นไงสามไฟต์หลัง
ก็ผัดแพ้ผัดชนะครับ
แต่ไม่เคยเจอเขานะ
ครับผม
คือสามไฟต์เนี่ยเราชนะกี่ไฟต์
ชนะไฟต์เดียวครับ
ชนะแล้วก็แพ้สองก็ถือว่ากลับมาแจ้งเกิดแล้ววันนี้เจอเพชรวันชัยไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
ครับผม ไม่เคยครับ
คิดว่ามันมีเพชรวันชัยเนี่ยมันยังไงมันมันลูกที่เราจะไปสู้เขาวันนี้
เออเราดูตอนเย็นเนี่ย
รอรอดูเรือนเย็นนะ
แก้แก้เกมมา
อ่ะแก้เกมมาเรียบร้อยแล้วอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ก็ ฝากพี่น้องชาวฉะเชิงเทราครับช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมจะชัยชนะกลับบ้านครับผม
ประชามาเกินเท่าไหร่
จุดแปดครับ
ตอนนี้ผ่านเฉลุยนะครับนี่เนื้อตัวครับคู่เอกครับโอเคครับผม
ครับผม
เสื้อมานี้แนะนำตัว
เพื่อใจเราสองใจ
ดังๆเพชรวันชัยวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบเป็นไงวันเช้ามาเกินไหมล่ะ ตอนนี้ผ่านฉลุยนะซ้อมอยู่กับอาจารย์เดชรัตน์เหมือนเดิมกี่วันรอบนี้
เดิน
เดือนหนึ่ง สามฟอร์มหลังเป็นไงบ้างผลงาน ชนะเท่าไหร่
หน้าสอง
ชนะสองแพ้หนึ่งร้อยสามสิบนี่เคยชกอยู่ประจำไหม
สองครั้งครับ
บีบไหม
ก็ไม่นะ
คุมไหมนะคุมกี่โลเนี่ยสี่ห้าโลมีไหม ได้แล้วเจอกับธงธงไอไอยอดธงนี่เป็นไงมันเขาเป็นมวยยังไง
ที่มา
ของเรานี่ประเภทเดิน บู๊เราคิดว่าเสียเปรียบตรงไหนก็บ้างวันนี้
น่าจะ เขาได้สูงอะไร
เขาได้สูงกว่า แต่ก็ผอมเขาบางกว่านะเราหนากว่านะ อ่า คิดว่าวันนี้ร่างกงร่างกายปึ๊ก ไม่น่าจะมีปัญหาเสริมอะไรมั้งพิเศษวันนี้เสริมมงเสริมหมัดอะไรไหม หมดนะอ่าลูกหลานจากจังหวัด น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสี่
หกสิบนะ
หกสิบสี่
หกสิบสี่พูดน้อยต่อยหนักเดี๋ยวขึ้นเวทีนี่ไปไล่ทุบอีกนะอ้าวแนะนำไอ้ฝากแฟนทางบ้านเชียร์หน่อย
เป็นกำลังใจผมด้วยครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
โอ้ผ่านนะนะโอเคเอาไป